ส่วนท้องถิ่นได้เตรียมความพร้อมตลอดจนสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในระดับหมู่บ้านชุมชน มีความเข้าใจแนวทางการจัดกิจกรรมสัปดาห์แห่งการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสาธารณภัยหรือภัยพิบัติในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม รับมือสาธารณภัยหรือภัยพิบัติประเภทอุทกภัย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ฝึกซ้อมแนวทางการปฏิบัติ เพื่อเบื้องต้นในการอพยพ เมื่อได้รับการแจ้งเตือนภัยจากหอเตือนภัยพิบัติ หอกระจายข่าว หอกระจายเสียงของหมู่บ้าน กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้นำชุมชน
นะโดยเฉพาะวันนี้ที่ท่านอุตุมาก็จะในเรื่องของการพยากรณ์อากาศ นะครับ เราจะเห็นระยะหลังนะครับ ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศของประเทศไทยเรา ค่อนข้างแม่นยำนะครับ แล้วก็เป๊ะเลยนะครับ ว่าวันไหนมาวันไหนไม่มาวันไหนอะไรต่างๆพวกนี้มันแล้วแต่พื้นที่อีกนะครับ ดังนั้นในส่วนตัวนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่พวกเราจะต้อง ให้ความสำคัญในเรื่องของการติดตามในเรื่องของพยากรณ์อากาศ ซึ่งมันก็จะมีการเตรียมการนะครับ แล้วก็การ แม้กระทั่งในเรื่องของการติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็ในการติดตามปริมาณน้ำฝน
ทะเลอันดามันนะครับ แล้วก็มาปกคลุมประเทศไทยรวมทั้งบ้านเรานะครับ แล้วก็จะมี พายุนะครับ ลูกหนึ่งอยู่แถวแถวฟิลิปปินส์ตอน
นี่คือปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเปลี่ยนมือกฎหมายทุกวันนี้ สละสิทธิ์ทั้งคู่
ครอบคลุมเพียงตัวเดียว นะครับ แต่ก่อนมีครอบคลุมตัวเดียว แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ทางศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติได้มีแนวทางนะครับ จัดตั้งระบบกดสัญญาณเนี่ยมาที่จังหวัดนะครับ แปลว่าตอนนี้
ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงอพยพอยู่นะครับ
ลืมนั่นลืมนี่อยู่ในบ้านก็ห้ามกลับไปแล้วนะครับ เพราะถือว่าเราอพยพแล้ว